colostrum หรือว่าน้ำนมเหลืองของแม่วัวหลังคลอดนะคะ มีสารสำคัญต่างๆ คล้าย colostrum หรือน้ำนมเหลืองของคุณแม่หลังคลอดมากเลยค่ะ ในเมื่อ colostrum นะคะ ดีขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีการเฟ้นหาค่ะ แล้วก็พบว่ามีคุณค่าทางสารอาหารต่างๆเนี่ยสูงที่สุดในจักรวาลนมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกเรรักสุขภาพ by หมอจ๋านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องนมค่ะ แต่ไม่ใช่นมธรรมดานะคะ แต่เป็นนมที่แบบมีคุณค่าทางสารอาหารต่างๆเนี่ยสูงที่สุดในจักรวาลนมเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ แน่นอนว่านมที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงนะคะ ก็คือต้องเป็นนมแม่แน่นอนค่ะ เด็กแรกคลอดจนถึง 6 เดือนเนี่ยค่ะ สามารถทานนมแม่เพียงอย่างเดียวเลยเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ น้ำนมแม่หลังคลอดเนี่ยคุณค่าทางสารอาหารนะคะ สูงกว่าน้ำนมแม่ในระยะอื่นๆเลยค่ะ ซึ่งน้ำนมแม่หลังคลอดระยะแรกๆเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าน้ำนมเหลืองค่ะ หรือที่เรียกว่า colostrum ค่ะ ใน colostrum นะคะ ก็จะมีสารสำคัญเนี่ยต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่เข้ามาช่วยเสริมสร้างร่างกายเนี่ยให้แข็งแรง มีพวก growth factor ต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต เข้ามาเสริมสร้างกระดูก กล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงค่ะ และที่สำคัญเลยใน colostrum นะคะ ก็คือภูมิคุ้มกันชนิด G ค่ะ ภูมิคุ้มกันชนิด G เนี่ยเราเรียกว่า Immunoglobulin G จะถ่ายทอดจากน้ำนมของแม่เนี่ยสู่ลูกนะคะ เพื่อมาช่วยให้ภูมิคุ้มกันของลูกเนี่ยแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่ป่วยง่ายค่ะ ในเมื่อ colostrum นะคะ ดีขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีการเฟ้นหาค่ะ แล้วก็พบว่า colostrum หรือว่าน้ำนมเหลืองของแม่วัวหลังคลอดนะคะ มีสารสำคัญต่างๆ คล้าย colostrum หรือน้ำนมเหลืองของคุณแม่หลังคลอดมากเลยค่ะ จึงกลายมาเป็นทางเลือกเสริมนะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเสริมความแข็งแรงให้ร่างกาย หรือว่าเป็นทางเลือกเสริมสำหรับเด็กๆที่ต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Oswell Life AWL Colostrum Plus Lysine ชนิดเม็ดนะคะ เป็น colostrum หรือว่าน้ำนมเหลืองนะคะ ที่ได้จากแม่วัวหลังคลอดในช่วง 24-48 ชั่วโมงค่ะ ใน 1 เม็ดนะคะ จะประกอบไปด้วย colostrum powder ค่ะ สารสกัด colostrum 150 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งจะมีอิมมูโนโกลบูลิน G อยู่ 50 มิลลิกรัมค่ะ มาช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตค่ะ โดยอิมมูโนโกลบูลิน G เนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายนะคะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีไลซีนค่ะ ซึ่งไลซีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มีความจำเป็นต่อร่างกายค่ะ เข้ามาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเด็กนะคะ ช่วยให้เด็กทานอาหารได้มากขึ้นค่ะ เพิ่มความอยากอาหารให้เด็กค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ ฮอร์โมน แล้วก็เอนไซม์ต่างๆในร่างกายด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ colostrum เนี่ยเขาก็ยังมีแคลเซียมนะคะ เข้ามาเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงด้วยค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นเม็ดแบบคล้ายนมเม็ดเลยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเทียบกับ colostrum ได้นะคะ ความต่างระหว่างนมทั่วไปกับ colostrum เนี่ยก็คือปริมาณของอิมมูโนโกลบูลินภายในนั้นค่ะ สามารถทานเสริมได้ค่ะง่ายมากเลย เด็กๆเนี่ยชอบแน่นอนค่ะ ขนาดตัวเราเองเนี่ยยังชอบเลยค่ะ เป็นเม็ดรสช็อกโกแลตค่ะ เคี้ยวๆหรือว่าจะอมๆก็ได้นะคะ หอมช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากค่ะ แถมไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะแล้วก็สกัด colostrum นะคะจากฟาร์มที่มีระบบการเลี้ยงที่ได้มาตรฐานค่ะ ไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ ไม่มีการใช้สารเร่งฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ มี GMP มีอย.มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% เลยค่ะ ไม่มีสารอันตรายเจือปนเลยค่ะ